เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาหมอเทศนะคะ อันดับแรกค่ะคั่วพริกแบบนี้นะคะ ทุกคนใช้พริกสดนะคะ หอมค่ะ กระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะคั่วพอหอมนะคะ เสร็จแล้วเอามาตำค่ะทุกคน ว้าวนะคะ ใส่เราเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ ตำค่ะ ในส่วนของปลานะคะ เราเอาไปย่างก่อนนะคะนิดนึงแล้วก็ต้มอยู่นะคะ ต้มให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยเอามาตำรวมกันค่ะ ค่อยเอามาตำรวมกัน ช่วงนี้เราก็ตำพริกหอมกระเทียมรอจ้า น้ำพริกปลาหมอด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ นี้นะคะ ทุกคนเราต้มปลาหมอนะคะ ย่างแล้วนิดนึงแล้วก็เอามาต้มให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็จะได้สุกจากนั้นเราค่อยเอาไปเอาก้างเอาเกล็ดออกแล้วก็เอาไปตำนะคะตำใส่พริกที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ รอกันนะคะรอชมค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนปลาเราสุกแล้วนะคะ เนี่ยเหลือแต่เนื้ออุ้ยเหลือแต่ก้างเหลือแต่เนื้อนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะก้างอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ มีนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเอามาตำนะคะ ปลาหมอนะคะ ตำค่ะทุกคน หอมแล้วจ้า หอมแล้วหอมแล้ว นี่ละเอียดแล้วค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำอันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มกับเนื้อปลากับปลาเมื่อกี้นะคะ ทุกคน อยากได้เหลวปานใดกะ เติมเอานะคะ แล้วเราก็ปรุงรสอีกทีนึงไม่ใส่น้ำปลานะคะ แต่ถ้าอยากให้เค็มนิดนึงเราก็เติมไป นะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน นี่ไข่ปลาลอยหล่องเลยทุกคน แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ชิมก่อนค่อยปรุงนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้ว อาจต้องเติมน้ำโอ้โห อร่อยมาก ผงนัวบ่ต้องใส่พี่น้องเพราะว่ามันแซ่บแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักนะคะ ต้นหอมผักชี ปรุงค่ะ เห็นสีจืดๆจังสีแต่เผ็ดเด้พี่น้อง โอเค มาชิมกันค่ะ อ่ะชิมเบิ่งพี่น้อง อร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมยายล้วนแฟนเพจนะคะ น้ำพริกปลาหมอแซ่บอีหลีเด้อ